พญามัจจุราชนายเราเขาเอาแน่เว้นเสียแต่เร็วช้าอย่าสงสัยคืนและวันผันเปลี่ยนหมุนเวียนไปเราก็ใกล้ป่าช้ามาทุกทีทางโลกีนั้นกว้างกว่าทางหลวงถ้าหลงรวงไปนักไกลมรรคผลมันรักรักชังชังเฝ้ากังวล สำคัญตนว่าสุขทุกข์แทบตาย นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรม ไม่มี สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆแม่ป้า เอฟ ซี ทุกท่านนำเข้าสู่ช่อง จอนนี่ แฟมิลี่ ครับหลังจากดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีพี่ทนายแล้วก็ปู่มุนีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรนะครับผม
อ๋อ วันนี้มาก็คดีเรื่องคดีหมิ่นประมาทนะครับ ก็วันนี้มานัด อ่า ตรวจพยานหลักฐานนะครับ แล้วก็นัดคุ้มครองสิทธิ์ ซึ่งตอนนี้ก็ช่วงเก้าโมงก็ต้องขึ้นไปที่ศาลเพื่อ วันนี้ทางตัวทางผู้เสียหายก็น่าจะมาด้วยครับ แล้วก็พนักงานอัยการ ครับ
ครับผม ปู่มีอะไรจะบอก
แล้วถ้า
เอฟ ซี ไหมฮะ
อ๋อครับผมก็นะครับเอ่อ
หนักใจไหม
นะครับในเรื่องเกี่ยวกับคดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นไปตามกระบวนการเนาะ
ครับ
ของยุติธรรมนะครับ ก็อย่างที่ผมแจ้งให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ทราบนะครับไว้ก่อนหน้าแล้วว่า คือการใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับเมื่อเรารู้สึกว่าเราเสียหายเนี่ยนะครับ ก็ให้ไปฟ้องเลย
ครับ
นะครับ มันดีกว่าที่จะมานั่งด่ากัน หรือเอาเอกสารสิทธิ์ที่คุณคิดว่าคุณเสียหายเข้าไปดำเนินการกับนะครับอองค์กรต่างๆเลยเนี่ยนะครับ จะเป็นบรรทัดฐานให้กับสังคมได้ดี แล้วก็ไปคุยกันในศาลเลยจะสบายใจกว่านะครับ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ให้แก่สังคมนะครับ หรือลูกหลานในยุคต่อไปด้วย
ครับ
ครับผม
แล้วก็ถ้าเกิดการใช้สิทธิ์มันก็จะใช้สิทธิ์แบบ อ่า สุจริตนะครับ ถ้าเกิดใช้ เราใช้สิทธิ์อะใช้สิทธิ์ได้ แต่ถ้าเกิดมันไปกระทบสิทธิ์ของคนอื่น คนอื่นก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีกลับ ซึ่งก็ต้องฝาก ฝากไว้ด้วยตรงนี้ ครับ
ครับผมก็ขอบคุณพี่ทนายแล้วก็ปู่มุนีที่ให้ความรู้แล้วก็เราจะจะเข้าไปในศาลแล้วนะครับพี่ทุกท่านก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับแล้วออกศาลมาก็จะสัมภาษณ์อีกทีนึงนะครับผม
ครับครับผม
ขอบคุณ
แล้วรอปู่อยู่นี่นะ